แดนเราต้องหากุญแจเพื่อออกจากที่นี่ให้ได้ในนี้มันน่ากลัวมากอยู่ใกล้ฉันไว้นะ โอ้ มีตู้เซฟด้วยอะ มันถูกล็อกทั้งหมดถูกล็อกหมดเลย
Yes!
โอ้ดูนั่นสิมีกุญแจอยู่ในกล่องแน่แน่ มาดูกันว่ามีอะไร ฉันจะหากุญแจมาเดี๋ยวนี้เออน่าขยะแขยงอะ มันขยับได้ด้วยอะ แต่ฉันต้องหากุญแจให้ได้ โอ้ฉันเจอมันแล้วเอ้ยน่ากลัว มันคือหนอน
All right,
โอ้อย่างน้อยฉันก็เจอกุญแจเยี่ยม อืมแล้วในตู้เซฟนี่มีอะไรแม่จ๋า ใครมารบกวนฉันปิดประตู ฮะแดนมีหัวกินแล้วในเซฟอะ อย่ามาหลอกกันเลยนะเดี๋ยวฉันจะดูเอง ปิดประตูซะฉันจะนอนแม่จ๋าฉันกลัว ฉันบอกเธอแล้วโอ้ โอ้ดูสิมีกล่องใหม่มาแล้วด้วยครั้งนี้จะเป็นอะไรนะมาดูกัน แต่ครั้งนี้ตาเธอ Oh my god. เออฉันไม่อยากรู้เลยเออ มีบางอย่างขยับอยู่ในนี้อะโอ้พระเจ้า อย่ากินฉันนะ แต่ยังไงต้องหากุญแจให้เจอกุญแจอยู่ไหนอะอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ขอโทษนะคุณงูแต่ไม่อยากรบกวนเลย โอ้อยู่ไหนอะ เอ๊ะ โอ้มันอยู่นี่เองเฮ้ยขยับขยงอะแต่ฉันได้กุญแจแล้วเราต้องเปิดตู้เซฟกันดีกว่าฉันรู้สึกได้ว่าต้องมีกุญแจอยู่ห้องนี้แน่ๆโอ้ไม่นะ ฮะฮะเธอชอบกุญแจดอกนี้ไหม แดนชอบปะ เธอเลือกตู้เซฟผิดแล้วล่ะ เธอไปดูกล่องดีกว่ากล่องมาใหม่แล้ว ก็ได้สิดู โอ้อะไรอะรู้สึกแปลกๆอะ บางอย่างที่มันลื่นๆเอ้ยแม่จ๋าฉันหวังจะไม่ใช่น้ำมูกนะ โอ้ได้โปรด โอ้ ฉันเจอกุญแจแล้วล่ะมันอยู่ในนี้เอ๊ะน่าขยะแขยงมันคือน้ำมูกจริงๆหรือเปล่า
Okay.
ช่างเถอะลืมมันไปแล้วไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่า ในนี้ต้องมีอะไรเจ๋งๆแน่นอนมาดูกันกุ๊กกุ๊กมีใครอยู่บ้างอ้าวแม่จ๋าฉันถูกค้างคาวโจมตีอะช่วยด้วยช่วยฉันทีแดนฉันคิดว่าฉันเลิกผิดตู้แล้วโอ้มีกล่องใหม่มาแล้ว ฉันต้องไปหากุญแจแล้วเหรอก็ได้อะขอให้มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะโอ้มีบางอย่างเลื่อนๆอยู่ข้างในนี้ฉันไม่รู้มันคืออะไรแต่มันทำให้ฉันรู้สึกแย่มันดูเหมือนสมองเลยฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยอ๋อกุญแจอยู่นี่ไงแล้วเมื่อกี้คืออะไรอะ คิดไปนะเดี๋ยวฉันจะเปิดตู้เซฟเองและข้างในคือ โอ้ว้าวรถเข็นเด็กน้อยน่ารักจังเลยและใครนอนอยู่ในนี้นะ แม่จ๋ามันคือโครงกระดูกเล็กๆอะ เอามันออกไป เออ มีกล่องใหม่มาแล้ว
Okay.
เราใกล้จะถึงความจริงแล้ว เออครั้งนี้เธอต้องหากุญแจให้เจอนะ ไม่มีปัญหามีบางอย่างที่นุ่มแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมในนี้ด้วย โอ้ฉันคิดว่ากุญแจอยู่ข้างในนะ เราต้องเจาะมันเข้าไป รู้สึกเหมือนเจลลี่เลยอะอ๋อฉันรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันเจาะได้ยากจริงๆ ฉันกำลังเข้าใกล้กุญแจแล้ว อ๋อ นี่ไงกุญแจ โอ้เย่อีมือเหนียวจัง และอะไรอยู่ในตู้เซฟนะ เราไม่ไหวแล้วอยากรู้ โอ้แดนช่วยด้วย ฉันถูกลากลงไปนรกอ่ะช่วยด้วย ฉันไม่อยากให้เธอไป ออกมานะตีเลยตีเลยเฮ้ยเธอโอเคมะ เยี่ยม งั้นแล้วกล่องต่อไปมาแล้ว เราต้องไปหากุญแจ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย แม่จ๋า นี่มันเหมือนหนูเลยฉันจำได้ ฉันกลัวหนูที่สุดนะ เร็วเข้ามิสเตอร์เมาส์ฉันแค่อยากได้กุญแจ อย่ากัดฉันนะ เจอกุญแจแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่นะ นี่ไม่ใช่กุญแจ เอามันออกไป เฮ้อแล้วกุญแจอยู่ไหนอะโอ้ยอยู่นี่เอง ไหนที่สุดมาเปิดตู้เซฟกันดีกว่า พร้อมหรือยัง อะไรอยู่ข้างในอะเออ มีอาฉันถูกน้ำสาดอะหวังว่าจะไม่ใช่เลือดนะทำไมของเราถึงเป็นสีแดงอะมันคือเลือดหรือเปล่าเนี่ย ฉันกลัวเลือด มีอาตื่นแล้วเข้าตื่นสิตั้งสติก่อนเธอคือคนต่อไปที่ต้องไปหากุญแจนะ
Could you please?
เออก็ได้ไม่มีปัญหา หวังว่าคงไม่มีของน่ารังเกียจอยู่ข้างในอีกแล้วนะเออมีบางอย่างที่กลมๆแล้วก็ยืดหยุ่นด้วย รู้สึกเหมือนว่ากำลังเจาะหัวใครสักคนเลยอะมันคืออะไรอะอืม ต้องขุดไปเรื่อยๆโอ้เมื่อไหร่จะเจอกุญแจนะอ๋อนี่ไงกุญแจ ไปเปิดตู้เซฟกันเลยดีกว่าน่าจะเป็นกุญแจสำหรับตู้เซฟตู้นี้แหละ แล้วอะไรอยู่ข้างในนะ เออดูเหมือนปุ่มอะไรสักอย่าง แดนอยากกดไหม เอาเลย เออ เธอกดดีกว่า ก็ได้กดแล้วนะ เอออะไรกันเนี่ยแม่จ๋าให้ตาย ฉันถูกลาดด้วยของเหลวเยอะมากเลย หวังว่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ เออ แดน มีกล่องใหม่มาแล้ว ไปเปิดแล้วเข้า เออ ฉันต้องเปิดอีกแล้ว เอาล่ะมาดูกันว่าอะไรข้างในในนี้ไม่อะไรขยับได้อีกแล้ว แต่กุญแจอยู่ที่ไหนอะเออ เออ เออ ฉันอยู่ไหนอะอ๋อเจอแล้ว แต่อะไรอยู่ข้างในอะเอาไม่นะ สิ่งนี้ที่ฉันกลัวมากกว่าหนูก็คือแมลงสาบขนาดตัวใหญ่เท่ากับนิ้วของฉันเลยอะตอนนี้ต้องรีบไปเปิดตู้เซฟแล้ว อะไรอยู่ข้างในนะโอ้โอ้มีอามีอาเออฉันพยายามจะไม่ขยับ แต่มีแมงมุมขนตัวใหญ่อยู่บนหน้าฉันนะ เอาออกไปทีแดนมันคือแมงมุมตัวใหญ่มากเลยอะจบกัน มันต้องกินฉันแน่ๆทำยังไงดี ฉันสลัดมันออกแล้วน่ากลัวมากไม่เอากล่องมาแล้ว อีกแล้วมันมีกี่กล่องกันนะ ฉันหวังว่ามันจะไม่มีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างใน เอ๊ะมีบางอย่างเลื่อนๆอีกแล้วทำไมฉันถึงเจอเรื่องน่าขยะแขยงอะ เอาล่ะเราต้องตั้งใจหากุญแจ สัมผัสมันทำให้ฉันนึกถึงอึเลยอะ น่าขยะแขยงจริงๆดีนะไม่มีกลิ่นเหม็นงั้นก็ดีโอ้ฉันพบกุญแจแล้วเอ๊ะนี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดใช่ไหมะ โอ้มันคือช็อกโกแลตวิเศษไปเลยอร่อยมากอย่างน้อยก็มีสิ่งดีๆอยากลองไหมแดน ก็ได้ไม่เป็นไรตอนนี้จะเปิดตู้แล้วนะ อะไรอยู่ข้างในนะต้องเป็นของดีแน่ๆอืมมาดูกัน โอ้มันคือฟักทองงั้นเหรอฉันบอกแล้วมันดีฟักทองจะไม่ทำอะไรเราหรอก แล้วอะไรอยู่ข้างในอะ มีอ๋อกุญแจอยู่ข้างใน เราจะได้ออกไปจากคุกนี่แล้วในที่สุดเย้ เย้เราได้ออกจากห้องนี้แล้วออกไปกันเถอะ ฉันหวังว่าเราจะลืมเรื่องนี้เหมือนฝันร้ายนะ มาลองเปิดกันเถอะ เย้มันได้ผลล่ะ รีบออกไปกันเถอะเย้ อ่ะไปกันเลยสวัสดีทุกคนเรามี challenge ทำอาหารครั้งใหม่มาดูกันว่าน้อยฟีบี้ต้องการอะไร ต้องอย่างนี้สิเธอต้องการเครื่องดื่ม ทำได้ ก่อนอื่นต้องเทนมในเครื่องปั่นจากนั้นก็เพิ่มไอศครีมช็อกโกแลตหนึ่งลูก เยี่ยมมากและนี่คือวัตถุดิบที่น่าสนใจที่สุดถ่านสีดำมันจะช่วยให้ฉันสามารถทำโกโก้ที่มืดมนที่สุดในโลกได้ทั้งใต้พิภพด้วย ถ่านมันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อตอนนี้ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ว้าวเป็นโทนสีดำที่สวยงามพิงเอาแก้วมา เยี่ยม เทโกโก้จากนั้นก็บีบวิปครีม มันจะออกมาอร่อยเกินบรรยาย ต้องเพิ่มเยลลี่แมงมุมด้วย พร้อมแล้ว เวนส์เดย์ไอเดียสีดำของเธอมันแปลกเสมอเลย เดี๋ยวฉันแสดงโกโก้ที่สมบูรณ์แบบของฉันให้ดูเนอะฉันต้องการน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ฉันชอบมันมาก เทน้ำเชื่อมใส่จาน จากนั้นก็จุ่มลงไปในแก้ว ต่อไปก็ไอศครีมสีแดงเหมือนตาของฉันและนมอีกเยอะๆใส่ทุกอย่างลงไปในเครื่องปั่นและก็ปั่นให้เข้ากัน ฉันต้องการน้ำแข็งรูปกระดูกด้วย มันมีเยอะมาก เทเครื่องดื่มใส่แก้ว เท่านี้ก็เรียบร้อย เสียบหลอดแล้วก็ชิมได้ เออฉันไม่ได้คิดอะไรเลยสมองฉันไม่แล่นตอนท้องว่าง โอ้กระดูกอันนี้ดูคล้ายกับคนที่ฉันเพิ่งกินมา ฮะ ขอลูกตา เอาล่ะใส่ทั้งหมดลงไปในแก้วตอนนี้ก็ต้องการน้ำอัดลม ต้องเปิดฝาก่อน มันเปิดไม่ได้ เปิดเซ เอามาให้ฉันช่วย ขอบคุณ เทน้ำอัดลมใส่แก้วที่มีลูกตา เมียวเมียวอร่อย เปิดกระป๋องได้เอ้ย เออสนุกจังพวกเธอก็สนุกเหมือนกันใช่ไหม มันเลอะนิดหน่อย โอ้โทษที ตอนนี้ก็เหลือแค่เพิ่มไอศครีมหนึ่งลูก ทุกอย่างก็เรียบร้อยพอใจจังเลย
Come on!
ลองได้ เครื่องดื่มพวกแก้วดูเจ๋งจังเลยหนูอยากลองแก้วนี้ก่อน
What?
ทำไมแก้วนี้ถึงมีเยลลี่ลูกตาเยอะขนาดนี้เนี่ยแปลกจัง งั้นก็มาลองกันอืมมันคือไอศครีม รสมะนาวด้วย เยลลี่ลูกตาก็อร่อยมาก และน้ำก็อร่อยสุดๆเจ๋งอ่ะอืม หนูกินหมดแก้วแล้ว
Cool.
เจ๋งมากๆและอะไรเนี่ย แมงมุมดูน่ารักจังเลย มาลองน้ำกันดีกว่า เอ้ยน่าขยะแขยงมันเหมือนทำมาจากถ่านเลยลิ้นก็ดำด้วยแย่ที่สุดหนูไม่ชอบ
No.
และนี่คืออะไร โอ้ว้าวดูเจ๋งจัง อยากลองแล้ว อร่อยอ่ะแล้วอะไรอยู่ในแก้วเนี่ย อ๋อมันคือน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่นะ เอาล่ะต้องเลือกผู้ชนะแล้ว หนูขอเลือกซอมบี้ อะไรนะฉันชนะสุดยอด มากอดกัน และครั้งนี้เราต้องทำอะไร ฟีบี้ตัดสินใจหรือยังนะ ใช่แล้วมันคือเบอร์เกอร์เจ๋งอะ เลือกได้ดีเดี๋ยวฉันจะทำเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดที่เป็นสูตรเด็ดของฉันเองขนมปังมันห่วยแต่สีแดงของฉันสิดูน่าทึ่งมากว่าไหม เออมันก็ ฉันต้องหาอะไรที่อยู่ใต้โต๊ะโอ้ที่นี่ขยะเยอะมาก นี่คืออะไรเปลือกกล้วยฉันไม่ต้องการ ฉันต้องการขนมปังอ่าฉันเจอมันแล้วมันเหมาะกับฉันมาก ดูสิฉันเจอขนมปังที่ฉันต้องการมันอยู่ใต้โต๊ะ มันน่าขยะแขยง ไม่มันคือสิ่งที่ฉันต้องการ มาหั่นผักสักนิดหน่อย ฉันลืมวิธีใช้มีดไปแล้วแต่มันสนุกจังเลยแบบนี้ ซอมบี้หยุดนะ แต่ทำต่อเถอะแต่ทำให้ฉันนึกไอเดียดีๆได้ฉันเอาผักสลัดมาทำเบอร์เกอร์ตอนนี้ก็มาทำเนื้อย่างกัน เยี่ยมมากมันออกมาสมบูรณ์แบบ วางบนเบอร์เกอร์ต่อไปก็เพิ่มมะเขือเทศสดๆดีจังที่ฉันมีกรงเล็บที่แหลมคมที่สามารถอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการและชีสก็เป็นรูปฟันแหลมๆด้วย แล้ววางไปที่ขนมปัง วางลงไปเลย จากนั้นก็ด้านบนจะเป็น พริกสีแดงเป็นเขา และก็มีดวงตา เบอร์เกอร์แวมไพร์สดสมบูรณ์แบบพร้อมแล้ว นั่นมันน่าขันฉันแสดงให้ดูว่าเบอร์เกอร์จริงๆต้องเป็นยังไงฉันต้องการสิ่งประดิษฐ์ล่าสุดของฉันเครื่องสร้างกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าจากเครื่องนี้ช่วยให้ฉันฟื้นคืนชีพทุกสิ่งได้ โอ้หมายถึงทำเนื้อให้สุกนะ เราแค่ต้องการแสงไฟฟ้าแรงๆโอ้เย่มันได้ผลฮ่าทั้งทรงพลังและก็เจ๋งสุดๆเนื้อของฉันสุกในไม่กี่วินาที ต่อไปเราต้องการขนมปัง และมันต้องเป็นสีดำใส่ผักกาดหอม จากนั้นก็ใส่เนื้อ ชีส และมะเขือเทศ ต่อไปก็พริกหยวกที่เราต้องทำให้เป็นฟันแหลมๆพร้อมแล้ว ตอนนี้ฉันต้องการเฟรนช์ฟรายทำไมน่ะเหรอฉันสามารถใช้มันทำเป็นขาเบอร์เกอร์ของฉันได้ไงล่ะแต่ต้องเป็นสีเป็นสีดำก่อน เยี่ยมมาก สุดท้ายดวงตาสีแดงสุดหลอน มันดูสยองขวัญใช่ไหมะ เรียบร้อย โอ้โหทุกคนทำเสร็จแล้วอีกแล้วฉันต้องการขยะ ต้องอย่างนี้สิฉันเจอของที่อร่อยมากๆมันคือไวรัส มันคือสิ่งที่ทำให้ฉันกลายเป็นซอมบี้ฉันหวังว่าหนูน้อยฟีบี้จะกลายเป็นเหมือนฉันเมื่อลองเบอร์เกอร์ไวรัสอันนี้ ใส่มือฉันแทนชิ้นเนื้อแล้วก็ราดไวรัสให้ทั่ว พร้อมแล้ว
Come on!
ว้าวเบอร์เกอร์ดูน่าสนใจทั้งนั้นเลยแต่หนูรอนี้ก่อน มันดูน่ารักมาลองกันเลย อืมอร่อยอ่ะ แล้วนี่คืออะไร เฟรนช์ฟรายเหรอ อร่อย
Okay.
สุดยอด มาลองเบอร์เกอร์กันเถอะ อืมวิเศษไปเลยหนูชอบมากๆเวนส์เดย์เก่งนะ แน่นอน แล้วนี่คืออะไร ซอมบี้คงพยายามแล้วงั้นก็ต้องลองสักหน่อย
Uh-oh!
โอ้ย มือยังมีชีวิตอยู่ออกไปนะ อะไรดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบเบอร์เกอร์ของฉัน เมื่อกี้น่ากลัวมากและหนูขอเลือกเวนส์เดย์เป็นผู้ชนะ ฉันรู้อยู่แล้วไม่ใครเทียบฉันได้ อยากรู้จังว่าครั้งนี้ฟีบี้อยากกินอะไร โอ้มันคือแพนเค้ก ง่ายมากๆทุกคนลงมือเลย ฉันว่าไม่มีอะไรยากมากหรอก เริ่มเลย ฉันเลือกแล้วจะวาดแป้งแพนเค้กเป็นอะไรดี แมงป่องสัตว์เลี้ยงน่ารักตัวน้อยของฉันอย่าดูนะ เริ่มมากันดีกว่า ฉันนึกไอเดียจริงๆได้ฉันจะทำแพนเค้กเป็นรูปค้างคาวพวกมันน่ารักมากๆฟีบี้ต้องชอบแน่ๆ แค่ต้องวาดตามแบบค้างคาวเป๊ะๆเท่านั้น เรียบร้อย ตอนนี้แกก็บินไปได้ลาก่อน มาทำค้างคาวเพิ่มอีกสองสามตัวดีกว่า ทุกอย่างจะเสร็จในไม่ช้า โอ้ค้างคาวฉันก็อยากกินมันเป็นอาหารเช้า ฉันจะทำอะไรดีนะจริงด้วยในนี้ฉันมีสมองของคนที่น่าสนใจมากมาย ตอนนี้ฉันจะกินสมองของศิลปินเพื่อวาดแพนเค้กที่อร่อยที่สุด สมองที่เน่าเปื่อยของฉันเอาออกไปก่อน ตอนนี้ฉันต้องการสมองอันนี้หวังมันจะได้ผล ปิดฝาเออ เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของฉัน ฉันรู้สึกเหม็นเขียวไม่เป็นไรเราจะแก้ไขทุกอย่าง ฉันต้องวาดรูปแพนเค้ก ตอนนี้มาสร้างผลงานชิ้นเอกกัน อืมมันออกมาสวยงามอย่างไม่น่าเชื่อ ต้องประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกัน และนี่คือผลงานชิ้นโบแดงโอ้ต้องอย่างนี้สิงานของซอมบี้เก่งจริงๆเจ๋งมากได้เวลาเอาค้างคาวออกมาแล้ว แล้วก็มาทำเป็นแซนด์วิชแพนเค้กแสนอร่อยเพิ่มวิปครีมเล็กน้อย แล้วก็ปิดด้วยแพนเค้ก มันดูน่าอร่อยจริงๆ จากนั้นก็ราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ให้ทั่ว เรียบร้อย โอ้ฉันมีไอเดียแล้วฉันอยากทำให้ซอมบี้กลัว ฉันจะดื่มเลือดของนาย ถ้ามันทำมาจากน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่นะฉันเสร็จแล้ว จริงวะเออไม่เลวแพนเค้กของฉันก็พร้อมแล้ว ได้เวลาที่ฉันต้องประกอบแมงป่องของฉันแล้วแค่ตั้งทุกส่วนมาประกอบกันและเราก็ได้แมงป่อง สมบูรณ์แบบฟีบี้ต้องชอบมันแน่ๆ ฉันรู้สึกจั๊กจี้จมูกเออชื่อ เออมันเต็มไปด้วยน้ำมูกทำไงดี กินแพนเค้กอย่างนี้แล้วกัน หนูจะหลับตาเลือก งั้นเป็นจานนี้ เออแล้วนี่คืออะไรอ่ะมันดูมากๆน้ำเชื่อมหรือเปล่านะ ไม่มันคือน้ำมูกน่าขยะแขยงแล้วเวนสเดย์ทำอะไรมา แมงป่องน่ารักจังเลย มาลองกันดีกว่า อืมอืมก็งั้นๆน่ะ แล้วของแวมไพร์ล่ะ โอ้โห มันคือค้างคาวตัวน้อยๆ เจ๋งจังเลย บินได้ด้วยดูสิ ลาลาลา โอ้อร่อยมาก หนูชอบนะ หนูอยากกินมากกว่านี้ มันวิเศษไปเลย หนูตัดสินใจแล้วแวมไพร์ชนะ โอ้เย่นี่เป็นชัยชนะครั้งแรกของฉันขอบคุณคุณหนูฟีบี้ แล้วทุกคนรออะไรอยู่ล่ะหนูหิว เรากำลังรอออเดอร์ของเธอไงล่ะในรอบแรกหนูอยากทุกคนทำพาสต้าให้กินขอจานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ พาสต้าเหรอได้เลย แน่นอน คุณย่าเตือนสิคะหลานสาวของย่าอยากกินสปาเกตตี้นะ สปาเกตตี้งั้นเหรอง่ายมากย่าทำสปาเกตตี้ให้หลานกินมาหลายครั้งแล้วล่ะเพราะงั้นไม่ยุ่งยากแน่นอนทุกอย่างเป็นไปตามสูตรแบบดั้งเดิม โอ้เจ้าขอโทษค่ะทุกคนมันเป็นเพราะแป้งนะ ใช่แล้วแย่มาก ขอโทษอีกครั้งนะฉันแค่ทำสปาเกตตี้เท่านั้นเองนะ หลังจากได้แป้งแล้วต่อไปก็ไข่ไข่มันใช้เล่นกลได้ด้วย โอ้ไม่นะ โอ้ขอโทษอีกครั้งนะคะ ปกติฉันเล่นกลไม่เคยพลาดเลย เอาล่ะเมื่อแป้งโดพร้อมแล้วแล้วก็แบ่งเป็นลูกกลมๆ แล้วใส่สีผสมอาหารที่ต้องการ จากนั้นก็ใช้เครื่องมือพิเศษตัดแป้งเป็นเส้นๆ ในการทำมันต้องรีดแป้งอย่างระมัดระวังด้วยเครื่องนี้นะ ฉันคิดว่ามันเจ๋งมากและที่สำคัญที่สุดเป็นแบบดั้งเดิม คนอื่นๆมีเส้นธรรมดาส่วนฉันมีเส้นสปาเกตตี้รูปดอกไม้ คุณย่าเป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างกำลังเป็นได้ด้วยดีหลานสาวของย่าชอบกินสปาเกตตี้กับซอสมะเขือเทศทำไมย่าไม่ทำแบบนั้นล่ะทั้งอิ่มและก็อร่อยด้วยเวนส์เดย์เลยก็เธอแล้ว ติงฉันต้องการความช่วยเหลือฉันไม่ต้องการให้เส้นของฉันมีรสชาติแบบเส้นทั่วไปนะสำหรับฉันมันสดใสเกินไป ถ้าเติมสีดำนิดหน่อยนี่สิใช่เลย แล้วก็เพิ่มซอสมะเขือเทศด้วยเพราะมันดูคล้ายเลือดยังไม่หมดนะเพิ่มเยลลี่ลูกตาเป็นของตกแต่ง หนูน้อยได้เวลาเลือกผู้ชนะแล้วล่ะ เร็วเข้าพร้อมยัง
Come on!
หนูไม่รู้จะเริ่มจากตอนไหนดีงั้นเล่าสปาเกตตี้สูตรแบบดั้งเดิมจากคุณย่าก่อนละกัน หนูชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะ หนูคิดว่าครั้งนี้ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เหมือนอย่างที่หนูคิดเลยอร่อยและก็เรียบง่าย ต่อไปหนูขอลองเส้นของอีเนต มันออกมาทั้งสวยและก็สดใสด้วยนี่เป็นงานศิลปะชัดๆจนไม่กล้ากินเลย แถมยังมีเส้นมักกะโรนีใหม่ด้วยเนี่ยใช่แล้วมาลองกันมันเหมือนกับ เขี้ยวของแวมไพร์เลย เธอไม่คิดอย่างนั้นเหรอ แต่ความจริงแล้วมันทั้งดิบแล้วก็แห้งกินไม่ได้ด้วย ตอนนี้ยังเหลือแค่เส้นของเวนส์เดย์ การนำเสนอก็ไม่น้อยหน้ากว่าของอีนิดนะเป็นสไตล์ของเวนส์เดย์เลยก่อนอื่นหนูอยากลองลูกตามันใช่เยลลี่หรือเปล่านะ จริงด้วยหนูชอบมัน เวนส์เดย์รู้ได้ยังไงว่าเยลลี่มันเข้ากับเส้นสปาเกตตี้มากๆนี่มันเจ๋งสุดๆหนูอยากกินให้หมดเลยจะไม่ให้เหลือซอสแม้แต่หยดเดียวบนจาน หนูว่าชัดแล้วว่าใครชนะเวนส์เดย์ทำสปาเกตตี้ออกมาได้ดีที่สุด ได้ยังไงกันย่าก็พยายามนะ เวนส์เดย์เลิกเล่นสักทีนะหยุดทำให้หญิงชรากลัวได้แล้ว หลานรักเธอพร้อมหรือยังว่าจะทำอะไรใช่แล้วหนูอยากได้เครื่องดื่มทำได้ไหมคะง่ายมาก ทำได้อยู่แล้วสำหรับหลานย่าทำได้เสมอ ฉันทำเครื่องดื่มได้อยู่แล้วและมันจะทำให้เธอไม่ลืมไปตลอดชีวิตของเธอเลย ส่วนผสมหลักของเครื่องดื่มนี้ก็คือสไปรท์ ก่อนอื่นต้องเทมันใส่แก้วที่หน้าตาไม่ธรรมดา จากนั้นก็ใส่ส่วนผสมลับลงไปเพื่อให้สไปรท์เปลี่ยนสี มันจะกลายเป็นสีเขียว ติงไปหาอินิสซิแล้วเอาวิปครีมมาให้ฉัน นี่มันมือผีอะไรกันเนี่ยออกไปนะ คุณย่าคะอย่าทำให้มันตกใจนะ ติงทำตามที่ฉันบอก ฉันต้องการวิปครีมสำหรับเครื่องดื่มรวมถึงเยลลี่ด้วย ยอมรับเลยว่าเยลลี่ลูกตาลเป็นของหวานที่ฉันชอบ มันทั้งดูดีและยังอร่อยมากๆ น้ำเชื่อมสีแดงเล็กน้อยก็ไม่เสียหาย ฉันกำลังรออะไรอยู่นะ ได้เวลาทำเครื่องดื่มกันแล้วล่ะ ฉันต้องเริ่มด้วยเยลลี่แสนอร่อย ขั้นแรกแบ่งออกมันเป็นสีกลมๆ ตามนี้เลย เรียบร้อย จากนั้นก็ใส่ลงไปในชั้น เป็นแก้วทรงสูง ดูสิมันสวยแค่ไหน จากนั้นต้องใช้ไดร์เป่าผมละลายเพื่อให้มันรวมกันเป็นก้อนเดียว และขั้นตอนสุดท้ายก็คือวิปครีม มันจะทำให้เครื่องดื่มดูน่ากินมากขึ้น และโรยด้วยเยลลี่เล็กๆก็ไม่เสียหาย เก่งมากสาวๆพวกเธอทำเครื่องดื่มที่สวยงามและน่ากิน แต่พวกเธอไม่คำนึงถึงสุขภาพของหลานของย่าเลยนะ ย่าจะทำเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพเป็นหลัก มันจะประกอบไปด้วยผักต่างๆ แล้วก็เอาไปปั่นในเครื่องปั่นเลย ยิ่งผักเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ยัดลงไปให้ได้มากที่สุด และที่เหลือก็แค่ปั่นผักในเครื่องปั่นเท่านั้น เครื่องดื่มพร้อมแล้ว อืม กลิ่นดีมากๆ โอ้เย่มาก เห็นด้วย
Oh, man!
ไม่เอานะ แต่หลานสาวของย่าต้องซาบซึ้งที่ย่าเป็นห่วงสุขภาพของเธอแน่นอน ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ ได้เวลาเลือกผู้ชนะกันแล้ว
Amen.
เครื่องดื่มดูดีทั้งนั้นเลย เครื่องดื่มของคุณย่าอยู่ใกล้ที่สุด งั้นมาเริ่มจากแก้วนี้กัน ผักเหม็นเขียวทำให้หนูกลัว ได้เวลาลองกันแล้ว เอ้ย อะไรกันเนี่ยน่าขยแยง ดื่มไม่ได้แน่นอน ต่อไปเครื่องดื่มจากอีนิด มันดูน่าอร่อยกว่าเยอะเลย หนูชอบวิปครีมมากๆ แถมยังมีเยอะด้วย เครื่องดื่มแบบนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน ต้องกินด้วยช้อน จะได้ไม่พลาดวิปครีมแม้แต่อันเดียว วิปครีมหมดแล้วงั้นก็ใช้หลอดได้ แปลกจังเลยทำไมถึงข้นขนาดนี้ มันดื่มไม่ได้สักนิด หนูจะให้เครื่องดื่มที่ดื่มไม่ได้ชนะได้ยังไงกัน ไม่ละ ขอผ่านดีกว่า
No.
เวนส์เดย์ความหวังทั้งหมดอยู่ที่เธอแล้ว หนูจะลองเดี๋ยวนี้เลย อืม ในที่สุดก็มีของอร่อย หนูอยากดื่มเครื่องดื่มแบบนี้ทุกวัน เพราะมันอร่อยมากจริงๆ มันดีจนหยุดไม่ได้เลย อร่อยจนเกินบรรยาย ใช่ แล้วใครคือผู้ชนะล่ะ แน่นอนเวนส์เดย์เธอทำค็อกเทลที่เจ๋งมากดีด้วยนะ หลานสาวรอบนี้อะไรเราพวกเราอยู่ล่ะ มันง่ายมากค่ะคุณย่าทำสลัดให้หนูกินหน่อยนะคะ รอบนี้อยากกินอะไรเบาๆนะ สลัดงั้นเหรอ เดี๋ยวจัดให้เลย หลานรักอีกแค่ไม่กี่นาทีหลานจะได้กินสลัดที่ดีที่สุดในชีวิตของเธอเลย ย่าเพิ่งปลูกผักที่เป็นผักสดๆสำหรับเธอด้วยนะ มันจะเป็นตัวหลักของจานนี้ ต่อไปก็ใส่ชีสแล้วก็แครกเกอร์ เห็นได้ชัดว่าย่าจำสูตรซีซ่าสลัดได้ขึ้นใจ เราต้องไม่ลืมมะเขือเทศเชอรี่ฉ่ำๆด้วย ทั้งตกแต่งแล้วก็รสชาติมันอร่อยมากนะ จานของย่าพร้อมแล้ว เยี่ยมมาก ฉันรู้วิธีทำสลัดไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังสวยงามอีกด้วยนะ กับไอติมเหมือนเดิมดอกไม้อีกครั้ง ทำดอกไม้เล็กๆและน่ารักจากผักกัน ฉันมีแม่พิมพ์สำหรับเรื่องนี้พอดีเลย ฉันคิดว่าเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมมาก มันดูเหมือนดอกไม้จริงๆล่ะ และยังเป็นสลัดที่อร่อยมากด้วย ดอกไม้อะไรกันน่าเบื่อมากสลัดจะขาดสิ่งที่มืดมนได้ยังไง เช่นใบโหระพาสักสองสามใบ ฉันชอบกะโหลกนี้มาก เพราะงั้นใส่ลงไปในจานด้วย บนหัวกะโหลกฉันสามารถติดส่วนผสมอื่นๆได้ทั้งชีสแล้วก็แฮม ตอนนี้ต้องใส่ซอสมะเขือเทศที่ลูกตาทั้งสองข้าง กะโหลกเริ่มดูน่าสนใจขึ้นเยอะเลย น่ากลัวจังเลย ถ้าอยากเห็นตอนกลางคืนย่าคงเป็นลมแน่ แต่ว่าได้เวลาตัดสินใจแล้วจ้ะ เย้ในที่สุดก็มีของอร่อยๆ ครั้งนี้เวนส์เดย์ทำอะไรมาเนี่ย น่ากลัวจังเลย หนูไม่เคยเห็นสลัดที่สยองขนาดนี้มาก่อน หนูไม่อยากชิมมันด้วย เอาหัวกะโหลกนี้ออกไปไกลๆ มาดูกันดีกว่าว่าคุณย่าทำอะไรมา สลัดของคุณย่าเหมือนซีซ่าสลัดมากๆเลย ต้องสลัดแบบนี้สิ จะกินเวลาไหนก็ได้ หนูไม่อยากหยุดเลย อยากกินให้เกลี้ยง ให้หมดเลย แบบนี้แหละทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ ไปจานต่อไปกันเลย ต้องลองดอกไม้ของอีนิดด้วย เอ้ย มันก็แค่ผัก ไม่อร่อยสักนิด สลัดของคุณย่าฉันนะ คุณย่าอย่าเล่นสิคะ หนูน้อยพร้อมให้แบบทดสอบแล้วนะ หนูต้องการโดนัทเป็นของหวาน ได้แน่นอน ย่าก็ชอบกินโดนัทเหมือนกันแปลว่าย่าทำมันได้ ฉันว่ามันต้องเป็นโดนัทที่น่าเบื่อและธรรมดามาก ทำไมเป็นงั้นล่ะ สิ่งสำคัญก็คือมันอร่อยมากด้วย มันจะไม่ใช่โดนัทธรรมดาแน่นอน ส่วนฉันจะทำสิ่งที่สดใสอีกครั้ง โดนัทแต่ละชิ้นจะมีสีที่แตกต่างกัน ใครๆก็ชอบแบบนี้มากกว่านะ เมื่อกี้มันคืออะไรกันเนี่ย อย่าเข้ามาใกล้ฉัน อย่ากวนด้วย โดนัทของฉันเกือบจะได้ที่แล้ว งานเสร็จแล้วส่วนหนึ่งได้เวลาตกแต่งแล้วล่ะ แน่นอนจะขาดน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่สีแดงได้ยังไง เพราะมันดูเหมือนเลือดของจริง แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด ฉันจะวาดลวดลายให้เหมือนใยแมงมุมด้วยน้ำเชื่อมสีขาว ดูสิ โดนัทนี่มันเหมือนรังแมงมุมของจริงเลย
Hey!
Come on!
ติ๊งฉันต้องการนูเทลล่า เก่งมาก ถ้าไม่มีเธอ ฉันคงสร้างค้างคาวไม่ได้ ดูสิมันเจ๋งแค่ไหน ฉันทำโดนัทได้สวยงามมาก ใครๆก็ต้องชอบโดนัทอันนี้แน่นอน แปลกมากต่างหาก ส่วนย่าไม่ต้องตกแต่งเยอะขนาดนั้น แต่ย่าจะเน้นรสชาติของมันมากกว่า ย่าจะโรยด้วยผงน้ำตาลบนโดนัท ใครๆก็ชอบมัน หมายความว่าหลานสาวของย่าก็ชอบมันเหมือนกันนะ ว้าว สวยจังเลย ส่วนโดนัทของฉันหลากสีก็พร้อมแล้ว สวยมาก ตอนนี้ต้องถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยนะ เจ๋งจัง แต่ยังไม่ใช่ทั้งหมด ต้องโรยด้วยสปริงเกิลหลากสีด้วย มันต้องเข้ากับโดนัทสุดๆ แต่ว่าเปิดไม่ได้ อืม อืม โอ๊ย เล่นของฉันเต็มไปด้วยขนม แต่ไม่เป็นไรได้เวลาที่หนูน้อยต้องลองแล้ว ดูเหมือนว่าครั้งนี้เวนสเดย์ทำอะไรแปลกๆอีกแล้วล่ะ มันคือค้างคาวแสนอร่อยหรือเปล่านะ อืม ไม่เลว แต่ว่าหนูคาดหวังมากกว่านี้ ไปต่อที่โดนัทของคุณย่ากันดีกว่า ก่อนจะกินมันหนูอยากสร้างหอคอยเล็กๆก่อน แบบนี้กินได้สะดวกมากกว่าเดิมอีก มันคือโดนัทธรรมดา อร่อยแต่ไม่วิเศษเท่าไหร่ มาดูดีกว่าว่าอีนิดทำอะไรมา โดนัทของเธอเหมือนกับที่หนูชอบที่สุดเลย นี่มันอร่อยเกินบรรยาย อีนิดตอนนี้ฉันแล้ว โดนัทของเธอดีที่สุด